โอ้บรรยากาศตอนเศร้าหน้าถึงบ้านของเฮาเนาะทุกคนฝนตกลิ้นมาดิเอาเอาหมาเป้งน,น้ำเป้งน,น้ำให้หน,าน้าเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเลยบ้าวใหม่ยูทูบเบอร์นะครับต่องเบอร์ต้นของเรื่องซิต,ตี้สในใจเป้าหกขนาโทรมาได้ที่บ้าวใหม่โถ่ละสับซูนสองซูนเจ็ดแปดหนึ่งสี่เก้าห้าซูนเจ็ด สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่ไม่นาตินบ้านแชนแนลถือเก้าเนาะไม่นี้อยู่กับโอ้บรรยากาศตอนเศร้าน่าทินบ้านของเฮาเนาะทุกคนฝนตกลิ้นมาหนิเอางอามาเป่งนำ้ำเป่งน้ำให้หน้าเนาะี่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ล่ะบรรยากาศตอนเศร้าฝนตกดินเข้าบ่ไม่ก็เริ่มพอม่เมาเริ่มอ้อละเนาะ งามมันกาหน้าติดบ้านเ,เนะากกาาาดิมมือานี้นะป้าก็ไล่กดติดตามเลยเด้อหามาเพ่งนำํำเพ่งนนํำไว้ในพี่นอ้องให้มันแห้งเพื่อจะตอนเกีียวตอนเก็บเกีียวหอาจังได้รดลงง่ายนะมันจังบุลมพี่นอ้องพี่นอ้องเนาะเข้าประม่เริ่มพอเม้าแล้วบร่ได้ไปตัดไม้ติว้วมือนนี่นะโจะเลยพี่นอ้องเลยหามาตัดอันนั้นมาเพ่งนนํำ วิธีเป้งน้ำหน้า,ากา็บซีแควแควเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก่อนเนาะให้มันเป็นแ,แนเปนเอนได้หายจังขุด,นนดนนนนเน,นาะได้จังขุดน้ำล้างพี่น้องเลยเนี่ยกับซีเป้งแบบนี้เองเป้งหูยง่ายเลยพี่น้องเลยมันจังน้ำจังตก ตกตแต่มเมื่อคือนนี่พี่น้องเลยตอนเศ้าก็ยังตกลินนี่ต่อหน้านี่เป็นน้องน้องพี่น้องเลยเป็นน้องน้องของแท้เป็นน้องเคลเลืองแต่ก้าวหน้าฝนตกเดือนห้าเดือนหกเคตเลืองสีร้ายบนยเนเคลเลื b. องห้องก็เลยเป็นน้องน้องเคลียร์เลือได้หมายจากบ้านน้องเคลเลืองนี่แหละบ้านน้องเคลเลืองได้หมายจากน้องนี่พี่น้องเลย แต่โบแม่ได้อันนองนงง่งา่ที่แบบเอาเนะี่ยเอาไปฆ่าป่ามันเป็นนองตา,าเป็นขุดไหวเหลี่ยงป่าชื่อเอข้างามพี่น้องนะตเนี่ยกกระได้เพิ่มนึันสีหลอกเป้งเป้งไปเรื่อย ต้นนี้ก็จะเป็นหญ้าเนี่ยให้หน้าเนาะพี่น้องรุ่นท่วมหัวหญ้าขันนาเบิ่งเข้าความงามเยี่ยมเข้าคิดว่าสิบ่ได้เข้าป่านนี้แล้วพี่น้องเ,เพราะว่าหน้านี่มีหอยแดงหอยที่ว่ากินเข้า หน้าไปไล่ๆพี่น้องไอ้หน้าสาวหน้าสี่สิบหน่าไฮหน่อเกี้ยวเริ่มของแท้อลไรพี่น้องเอ้นี่นะมีดอกโบอีกุดขุดบอานี่หระ ง่ายๆเลยคุณเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดมีหน้าจะมาป้านไมม นักเตะเสาพีโน่เลยหลอกหลอหฮาเจาะเจาะบอลที่มันตั้มที่สุดเนีะยหลาเป่งน้าขันนาพอละน่าจะบอลนี้ตัดไม่ตีก็หยุดแล้ว บูมีเงินเข้าเลยพี่น้องเฮ้ยตัดไม่ติวสามมือเนาะในในพลาล่านห้า่ืมแค่แค่เป็นเนัินไทในจังขุดเนาะ นี่ก็สิเป็นบอลที่หอยกินเนาะพี่น้องนี่นนบอนี้เลยพี่น้องเลหอยกินหอยแดงกินตะข่าวตอน,นดำไหมได้ยุคป,ประมาณขู่หนึ่งสองขู่ขั้นมันเป็นเข้าไหนหทางกระเลืองอยู่มันตายเนาะ หอยกินปีนีน่นะพี่น้องเลยเปิดน,นัะห,หอยขวดหลายเลยยากกับลายพร้อม เราใหม่บริตตัดโนปีนี่บริสุทเลยมีแต่ดำป่าไหวนาไปเห็ดแนวอื่นเลย นี่ก็สิเป็นบ่อนที่เอากระน้อยมาดับเนาะพี่น้องเป็นกระน้อยกระอ้อนอที่ยังบม่ได้แก้นะเข้ากะสิประมาณนี้บ่ไบ่ได้เท่าหมดโขเขาพี่น้องเลยเจ้ามันเป็นอะไรมันบ่ขึ้นเลยเอกระน้อยมาดับเลยกระน้อยนี่ สองซี่ให้ข้าขงนี้จะเป็นกาโน่ยให้นี่กันให้ปลาเจอดจาะทางนำ้ำ เพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่ให้นา,นาเนาะอากาศเฮ็ดซีนแห้งแล้วโอ้ซีนแห้งข่อยดอนได้พี่น้องเลยเศรษฐ์น้ำกันเลยยบบบ่่่ิิแแซซฝนตกเลยเฮ็ดเตาย่างอยู่ใน,นเนาะเยี่ยมเฮ็ดคนเดียวได้นเนี่ยเฮ็ดผู้เดียวไม่นี่ยืนผู้เดียวพี่น้องเลยเมย์กับโมยูนะ ถ้ารับคลิปอัดน้ำให้น้ำต่อยน้ำเลยให้หน้ามันนี่กัจบลงไปโดยดีเนาะเราไปเบิ่งคลิปนี้จบขอขอบใจเนาะทุกคนเราฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร้เนาะให้ส่องบ่ใหม่แล้วพอกันคลิปไหมจะเอาขาม,าออม่าวมันเมียกันมันไปกินกระเส็หาขี้ข้านเลย แบบนอนก็ตื่นก็สไฝ่กีกานลังโถ่อยให้กินแสบเลยให้ยาเข็มหน,หนึ่ง